งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครู จะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญ จะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2516
ทุกคำบ่นว่า คือความปรารถนาดี ใช้ความเมตตาปราณี คอยชี้หนทางเดินให้ ร้อยเหนื่อยพันหนัก กลั่นเป็นรักและห่วงใย เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่ เป็นคนผู้ให้วิชา ทุ่มเทเพื่อศิษย์จากจิตวิญญาณของครู แสงเทียนเพื่อการเรียนรู้ ยังสู้ยังส่องเรื่อยมา ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที ความภูมิใจมิได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่เพื่อเป็นแรงใจให้ครู ความภูมิใจไม่ได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ความภูมิใจไม่ได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่เพื่อเป็นแรงใจให้ครู รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่ก้าวไกล เป็นคนที่ดีให้ได้ นั่นคือรางวัลให้ครู ทุ่มเทเพื่อศิษย์จากจิตวิญญาณของครู แสงเทียนเพื่อการเรียนรู้ ยังสู้ยังส่องเรื่อยมา ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที
คุณครูครับ
ความภูมิใจ
ผอ.ประยงพงษ์วงศ์นะคะ ท่านเป็นบุคคลที่สมควรเอาเป็นเยี่ยงอย่างได้นะคะ เพราะท่านเป็นคนที่สามารถที่จะครองงานและก็ครองใจของคนได้ และที่สำคัญนะคะดิฉันขอยกย่องท่านให้เป็นลูกผู้ชายตัวจริงเลยนะคะ เพราะท่านเป็นคนที่สามารถพึ่งพาได้
ท่านผอ.ประยง พงษ์วงศ์มีความรักความผูกพันที่ได้ร่วมงานกัน และในเวลาอันใกล้นี้ จะถึงวันที่ท่านจะได้พักผ่อนขอให้ท่าน เดินสู่ถนนสายที่ 61 ด้วยความสวยงามมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงตลอดไปนะคะ
ขอบพระคุณท่านผอ.มากเลยนะคะ ตั้งแต่ว่าหนูมาบรรจุที่นี่ท่านผอ.ให้ความรักแล้วก็เอ็นดูนะคะ แล้วก็ช่วยสอนงานต่างๆให้ค่ะ ต้องขอบคุณผอ.มาก แล้วก็หลังจากนี้ไปขอให้ท่านผอ.เกษียณอย่างมีความสุขนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะท่านผอ.ค่ะ
สำหรับคุณครูชาญชัยนะคะ เป็นคนนิ่งๆไม่พูด และก็เป็นคนที่ดูแลเพื่อนๆทุกคน รักและเคารพท่านเสมอนะคะ
ค่ะสำหรับคุณครูชาญชัยนะคะ ก็จะเรียกว่าพี่ชัยครูชัยนะคะ ท่านที่จะเกษียณไปนะคะ บุคลิกของท่านก็เป็นคนที่ไม่ค่อยพูดนะคะ ยิ้มอย่างเดียวนะคะ ก็ยังรักและคิดถึงท่านเสมอนะคะ ก็อย่าลืมกลับมาเยี่ยมนะคะ พาน้องๆนะคะ มาดูมาติชมหลายๆอย่างเกี่ยวกับวงโปงลางของเราด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ สวัสดีค่ะ
ชัยนะคะท่านเป็นคนใจเย็นใจดีนะคะ ก็ขอให้ชีวิตหลังเกษียณของท่านมีแต่ความสุขความเจริญแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
ผอคะภูเขาทะเลยังอยู่นะคะ ยังรอเสมอนะคะ คุณพ่อชาญชัยคะล่องแพที่เรานัดไว้กับคาราโอเกะยังรอเหมือนกัน